มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันบ้างนะครับในส่วนของในอำเภอสุไหงโกลกนะครับเชิญชวนให้ประชาชนผู้ครอบครองแบงก์กันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยสุจริต วงเล็บนะครับโดยสุจริต <laughs> ร่วมลงทะเบียนแจ้งข้อมูลการครอบครองผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับโดยเมื่อวานนะครับท่านนายอำเภอของเรานายอนิรุทธบัวอ่อนได้กล่าวว่า ตามที่อำเภอสุไหงโกลกเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ครอบครองแบงก์กันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยสุจริต ซึ่งไม่ได้ดำเนินการดัดแปลงแก้ไขสิ่งเทียมอาวุธปืนของตนแต่อย่างใดให้นำแบงก์กันนั้นนะครับหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนที่ได้ครอบครองไว้ดังกล่าวข้างต้นมาแสดงและบันทึกต่อนายทะเบียน ท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ณที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกนั่นเองครับบัดนี้ทางอำเภอสุไหงโกลกได้รับแจ้งจากทางจังหวัดนราธิวาสว่าเพื่อให้การดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับประชาชนทุกท่านกรมการปกครองตอนนี้ได้ดำเนินการจัดทำระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการจดแจ้งการครอบครองสิ่งเทียมอาวุธปืนแล้วก็อยากจะขอฝากให้ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ประชาชนผู้ครอบครองแบงก์กันหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยสุจริตเนี่ยร่วมเข้าไปลงทะเบียนแจ้งข้อมูลการครอบครองแล้วก็ชี้แจงข้อมูลรายละเอียดนะครับของแบงก์กันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่ตนได้ครอบครองอยู่ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองก็คือจะเป็นลิงก์ไปที่แบงก์กันนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษเลย https นะครับผม :// blankgun blankgun.dopa dopa นะครับ .go.th หรือว่า search ไปใน Google ก็ได้ครับลงทะเบียน blank gun ทางนี้พอมีระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวก ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องขนข้าวขนของขน blank gun ขนสิ่งเทียมอาวุธปืนหอบหิ้วเดินทางไปที่อำเภออีกบางคนอยู่ในพื้นที่ไกลๆใช่ไหมครับก็ไม่สะดวกช่วงนี้ฝนตกด้วย ไม่มีรถยนต์ลำบากอีกนะครับผมก็ตอนนี้ไม่ต้องเดินทางไปแล้ว จดแจ้งลงทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปที่ เว็บไซต์ของทางกรมการปกครองได้เลยนะครับผมตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่อำเภอแล้วโอเคอันนี้ก็เป็นข่าวสารดีๆที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์กันนะครับเป็นสิ่งดีๆที่ ฝั่งของกรมการปกครองได้คิดค้นขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนของเรานั่นเอง